ปีใหม่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีที่นี้ประกอบด้วยกำลังตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและจังหวัดต่างๆในภาคกลาง
ที่ทราบว่า ในเรื่องของเทศกาลปีใหม่ซึ่ง จะมีเรื่องของการจราจรมีงานทำ โรงงานอุตสาหกรรม ปิดกิจการ ในวันนี้นะครับเราจะเน้น อาชญากรรมทุกประเภทและก็ยาเสพติดอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ และแล้วก็ผู้กำกับการทุกระดับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติการและให้ตำรวจทั้งประเทศนะครับ ระดมกวาดล้างอาชญากรรมเน้น ประเภทของคดีที่ผมกล่าวไปแล้วจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในด้านอาชญากรรมได้พอสมควรนะครับส่วนในในช่วงนี้คือการก่อนกวาดล้างก่อนในช่วงที่เทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลก็ตามก็จะมีการปฏิบัติอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ เราจะเน้นไปในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย ไม่ไม่ต้องห่วงเราบอกบทเสร็จไม่ต้องห่วง ขอปืนเยอะๆนะปืนยาเสพติด